เจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาสาธุชน คนดีญาติโยมตั้งหลายที่ติดตาม ธรรมยาตราเพื่อการศึกษา วันนี้จะออกเดินทางแล้วเช้านี้เนาะวันที่27นี่มาตะคืนมาพักที่ สุสานปาจาตินี มีต้นงิ้วเนาะ ต้นงิ้วบ้านเฮา มีหางเพิ่งแต่คืนนึกว่าสี่หางแต่เดี๋ยวนี้ตอนเจ้าพอมีตั้ง1 2 3 4 5 6 6 หาง 6 หาง 7 หาง8 8 หาง เป็นเพิ่งป่าเนาะเพิ่งหลวง8 หาง <laughs> อยู่บนต้นนี้ต้นเดียว เพิ่งหลวง เพิ่นก็อนุรักษ์รักษาไว้บอกก่อนเพิ่นเนาะ เพิ่ง แสดงว่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์ซะนะ ถ้าความอุดมสมบูรณ์มี ผึ้งหรือว่าสัตว์หมู่นี้มันจะอยู่ ถ้าบ่มีความอุดมสมบูรณ์มันก็บ่อยู่ นี่ก็คือสุสานหรือว่าป่าจ๊านี่อันนี้เป๋นเมรุ เมรุก็เป๋นเมรุมาตรฐานเนาะ แถวนี้มีน้ำท่วมนะ น้ำท่วมถึงบนนี้เลย อันนี้คือขอบตี้น้ำท่วม น้ำท่วมปี๋ตี้ผ่านมาศรัทธา เปิ้นก็ยังบ่ได้ทำสีใหม่นะ แต่คืนก็ได้นอนพักตี้นี่ นอนพัก นอนพักทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว ยังเหลืออีกอย่างเดียวคือปิดไฟ เดี๋ยวก็จะปิดไฟ อันนี้คือน้ำตี้เหลือเนาะ ก็เอาไว้นี่ น้ำกับผลไม้ เผื่อคนอื่นมา ครอบครัวแม่ยวงคำ กันทะ แม่เจือ น้องการพร้อมลูกหลานทุกคน อันนี้เป๋นญาติของโยมแม่ โยมแม่สังเวียนเนาะ นามสกุลกันทะ ตี้บ้านอาตมามีเยอะเลย สกุลกันทะ นี่ <laughs> ดูฮอยน้ำ <laughs> ฮอยน้ำของปี๋นี้นะ นี่ ฮอยน้ำของปี๋นี้ ฮอยน้ำท่วมแม่น้ำน่านขึ้นมาถึงนี้ ฮอยน้ำท่วมถึงตรงนี้ ฮอยน้ำท่วม ตี้นี่ดี เปิ้นบ่มีก๋านทำลายข้าวของเนาะ อันบางตี้บางแห่งนี่ลักของกั๋นหยังกั๋น อันนั้นห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสบายเรียบร้อยละนะ ทำความสะอาดห้องน้ำ เอาน้ำเอาท่าใส่ เอาน้ำใส่หื้อเปิ้นเต็มเลย เผื่อคนตี้เปิ้นมาเปิ้นบ่ฮู้วิธีจะเอาน้ำอย่างใด ก็หื้อเปิ้นได้มีน้ำใจ๊ เอาเบรกเกอร์ลงก่อน มาก็ต้องดู เปิ้นมีเบรกเกอร์เนาะ ก็เอาเบรกเกอร์ลงหื้อเปิ้น แต่คืนเอาเปิ้นขึ้น เจ้าตี้เจ้าตางเน่อ ขอบคุณสำหรับก๋านดูแลต้อนรับ <laughs> บ่ได้รบกวนก๋านปฏิบัติ ก๋านหลับก๋านนอน บ้านนาผา หมู่ตี้ 3 ตำบลก๋องควาย อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่านเนาะ อันนี้ก็คือเจ้าของสถานที่นะ บ้านนาผา หมู่ตี้ 3 ก๋องควาย สุสานป่าจ๊าเปิ้น มีต้นฉำชาหลายต้น ก็ทำให้เกิดความร่มเย็นเนาะ ต้นฉำชาอยู่ที่ไหน ความร่มเย็นก็อยู่ที่นั่น อยู่ในป่า อยู่ในป่าห่างจากหมู่บ้านเพราะได้ยินเสียงเนี่ยเป็นประกาศนี่ หมู่บ้านอยู่ห่างออกไปประมาณ 200 เมตรเนาะ อันนี้ก็ต้นไม้ใหญ่ พุ่มใหญ่พุ่มหนาเลย บ่ฮู้จักว่าเป็นต้นหยัง ป่าชุมชนนาผาหมู่ที่3เป็นป่าชุมชนเปิ้น อันนี้คือสวน เป็นสวนนั้นเปิ้นปลูก ต้นงิ้วป่าเนาะงิ้วแดงงิ้วป่า สวนที่เปิ้นปลูกงิ้วแดง งิ้วป่า งาม เช้าเช้าพิขาจารย์วันนี้ก็จะเดิน25 กิโล ให้ได้25 กิโล ก็ไปเวียงสานี่50 กิโลสถาน เอาละเนาะ เดี๋ยวก็จะได้บิณฑบาตต่อไป แถวอันนี้คือป่าจ้าตีนอนในค่ำคืนที่ผ่านมา ที่นอนในค่ำคืนที่ผ่านมา หมู่บ้านชุมชนก็เงียบสงบดี ชุมชน ห่างจากถนนใหญ่ประมาณกิโล ครึ่ง เปิ้นก็ทำสวน ลำไย สวนมะพร้าวสวนลำไยทุ่งนา ทุ่งนา พระอาทิตย์ขึ้นสีแดงปึ้งลึ่ง มะพร้าว กลางคืนเงียบสงบดี คนบ่ค่อยได้ใจเส้นทางสัญจรแถวนี้เท่าใด อาทิตย์ยามเช้า ที่บ้าน นาผาใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดน่านตำบลกองควายอำเภอเมืองจังหวัดน่าน อันนี้บ่ฟัก บ่ฟักบ่ฟัก บ่ฟัก ลำไยปีนี้ติดดกนะเกือบทุกที่เลยที่เดินทางไป ต้นลำไยแต่ละตีนี้ดอกปุปูน แล้วก็ดูแลจะติดลูกเยอะอยู่ ถ้าลมบกวนเนาะ ถ้าลมบกวนไป เกษตรกร ปลูก ต้นไม้ปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด โอ้สวนลำไยเยอะเลย สวนลำไยสวนลำไย ลำไย ลำไยปีนี้น่าจะออกดีเนาะ เมืองน่านก็ลำไยเยอะเหมือนกันเนอะ ไม่ใช่เยอะแต่ละเชียงใหม่ลำพูนนะ เมืองน่านก็ เยอะ ลำไยลำไย สลับกับ พืชพันธุ์หลายชนิด ลำไยลำไย ต้นมะพร้าวก็อุดมสมบูรณ์ห่างจากนี้ไปประมาณ 200 เมตรนะ200 เมตรจะถึงท่าน้ำเมืองน่าน อันเนี้ยก็น้ำน่าน น้ำน่านน้ำน่าน เอาละถึงบ้านคนแล้วจ้ะ ไลฟ์สดหยุดไลฟ์สดไปเพียงเท่านี้ ชวนชมงามๆหน้าบ้านของโยมเปิ้ล เอาชวนชมมาฝากเนอะ ต้นชวนชม ชวนชมสวยงาม